เมนูวันนี้นำเสนอยำเล็บมือนางใส่หนวดปลาหมึกยักษ์ยักษ์ยักษ์นี่นะคะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยนี่นะ ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ใส่เยอะใส่มากแล้วแต่ความชอบเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นหอมหัวใหญ่ใครชอบก็ใส่เยอะๆ อย่างเราชอบทานนะคะ เราก็จะใส่เยอะนิดนึง เพราะหอมหัวใหญ่มันหวานนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมีหั่นมะเขือเทศ มะเขือเทศจะช่วยเพิ่มสีสันให้มันน่าทาน ให้มันสีสวยและอีกอย่างหนึ่งมะเขือเทศมันก็หวานด้วยนะ อ่า ใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะนี่เลยหนวดปลาหมึกยักษ์ของเรา เราก็จะหั่นปลาหมึกหนวดยักษ์ยักษ์หนวดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เอาที่สะดวกของแต่ละคนเลย ถ้าแบบหั่นชิ้นใหญ่มันก็จะกรุบๆนิดนึงทุกคน มันก็จะแบบมีความรู้สึกว่าอร่อยนะคะ ไม่เหนียวนะคะ ตัวนี้เราก็หั่นหมึกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนาะเราก็จะมาหั่นเล็บมือนาง เล็บมือนางนี่ก็ความชอบเลยนะอ่ะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยเนาะ อันนี้ก็จะซื้อมาประมาณเกือบครึ่งกิโลนะทุกคน มันก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าตอนเราลวกเสร็จแล้วมันจะหดตัวจ้ะ อ่า หั่นเสร็จแล้วเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนเลย นี่เราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองเนาะ เราก็จะใส่น้ำปลานะจ๊ะ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่ชอบเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล ใครชอบกินหวานก็เพิ่มได้เนาะ เรากินหวานน้อยนะคะ ก็จะใส่ให้ได้แบบรสชาติ หลังจากนั้นก็จะใส่มะนาวค่ะทุกคน นี่คือบีบบีบเน้นๆเลยนะ โอ้โห น้ำมะนาวเปรี้ยวหน่อยๆ เค็มตามหน่อยๆ หวานนิดนึงนะคะ นี่หลังจากนั้นเราผสมแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน โคเรโคเรค่ะ โคเรให้มันเข้ากันนะคะ ส่วนผสมหลังจากนั้นเราจะไปลวกแล้วจ้ะ ลวกของที่จะมาใส่อันนี้ปลาหมึกหนวดปลาหมึกเราพอเราลวกเสร็จมันก็จะเหี่ยวมันจะหดลงนะทุกคน เออ แต่มันก็ยังกรุบกรุบกรอบกรอบอยู่นะนี่นะคะ เราลวกแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาลงกระมังนะคะ ที่เราทำน้ำยำไว้เมื่อกี้นะทุกคนนี่นะคะ นี่เราก็จะมาเทเทใส่เนาะ หลังจากนั้นเราจะลวกเล็บมือนางค่ะ เล็บมือนางที่เราหั่นเมื่อกี้มันก็จะพอเราลวกมันก็จะหดตัวลงอีกนะทุกคนมันก็ไม่ได้เยอะเนาะแต่ถ้ากินคนเดียวมันก็เยอะอยู่นะ เออ นี่นะคะ เล็บมือนาง ลวกแล้วใส่ไปเลยจ้ะ ลงกระมังได้เลย วันนี้เราจะไม่ใส่วุ้นเส้นนะทุกคน เพราะว่าแค่เครื่องนี้มันก็เยอะแล้ว เราจะใส่เห็ดเข็มทองแทนค่ะ นี่นะ ใส่เห็ดเข็มทองเราก็ลวกลวกเห็ดเข็มทองลงไปนะคะ พอมันสุกแล้วเราก็จะตักมันมาเทใส่กระมังเรานี่แหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปนั่งโคเรกันนะทุกคนเออ นี่นะ ลวกประมาณนี้มันก็จะกรุบๆนิดนึงเนาะ เห็ดเข็มทองชอบทานมาก ใครชอบเหมือนเราบ้าง นี่นะคะ อ่า ใส่ในกระมังหลังจากนั้นเราจะนำผักที่เราเตรียมไว้ลงแล้วนะ นั่นก็คือขึ้นช่ายใส่ลงไปเลยจ้ะ หอมหัวใหญ่นะคะ มะเขือเทศจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็จะพริกนะทุกคน นี่นะคะ มะเขือเทศใส่ไปแล้วก็จะเราโขลกพริกเนาะ ปกเล็กปกเล็กปกเล็กอย่างนี้นะทุกคน อ่า แล้วก็ตักมาใส่ อื้อหือ ทุกคน กลืนน้ำลายค่ะไม่ใช่อะไรหรอกอ่านี่นะเรียบร้อยแล้วเราก็โคเรค่ะทุกคนได้ถึงเวลาโคเรเราก็โคเรแบบนี้เนาะทุกคนแค่ดูสีสันมันก็น่าทานแล้วใครชอบกินรสไหนนะคะปรุงรสได้ตามใจชอบเลยเนาะถ้าเราใส่เครื่องปรุงเราโคเลเรียบร้อยแล้วมันยังไม่ได้รสชาติก็ปรุงตามรสชาติของเราได้เลยนี่นะเสร็จแล้วหลังจากนั้นขอไปหม่ำก่อนนะทุกคนมันทำง่ายมาก
อืม น่ากินไหมทุกคน ฉ่ำๆ